แห่ขอเลขเด็ดไอ้ไข่วัดสนามชัยหลังให้โชคให้ลาภ2งวดซ้อน สวัสดีค่ะวันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ กระแสไอ้ไข่ แรงอย่างต่อเนื่องนะคะ คอหวยได้โชคได้ลาภจากไอ้ไข่กันอย่างทั่วหน้าเลยนะคะ วันนี้เราจะพาทุกท่านไปที่วัดสนามชัยนะคะ อยู่ที่ตำบลตลาดหลวงอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองนะคะ ชาวบ้านนะคะบรรยากาศที่นี่คึกคักนะคะ นัก ท่องเที่ยวคนชอบตัวเลขเดินทางมากราบไหว้ขอโชคขอลาภแล้วก็แก้บนไอ้ไข่กันอย่างคึกคักเลยนะคะบางคนนำชุดทหาร นำน้ำแดงนำไก่ชนแล้วก็หนังสติ๊กนะคะมาถวาย แล้วก็จุดประทัดแก้บนไอ้ไข่ที่วัดสนามชัยกันอย่างเนืองแน่นเลยนะคะ หลังจากไอ้ไข่ให้โชคให้ลาภ หลายต่อหลายคนในงวดที่แล้วนะคะงวดก่อนหน้านี้ก็เฮงนะคะเรียกได้ว่า2งวดซ้อนแล้วนะคะที่ชาวบ้าน ได้รับโชคจากไอ้ไข่นะคะเขาบอกว่าถูก2ตัวตรงๆเลยนะคะ งวดต่อมาก็3ตัวตรงๆเช่นกันนะคะงวดนี้ชาวบ้านก็เลยมาจุดประทัดแก้บนไอ้ไข่ที่วัดสนามชัยกันอย่างคึกคักเลยนะคะ ว่ากันว่านะคะ ไอ้ไข่ของวัดสนามชัยนี่ สร้างความฮือฮามาแล้วนะคะมีหญิงสาวถ่ายรูปติดวิญญาณนะคะ ไอ้ไข่มาแล้วนะคะอยู่ใกล้ๆหอระฆังที่ อยู่ใกล้ๆไอ้ไข่นะคะแล้วก็ให้โชคให้ลาภคนมานักต่อนักแล้วนะคะ บรรยากาศที่นี่เลยเต็มไปด้วยความคึกคักเลยนะคะคนขายของแก้บนก็เยอะนะคะแผงลอตเตอรี่ก็เยอะนะคะขายของกินก็เยอะเรียกว่าเศรษฐกิจคึกคักเลยนะคะที่ใกล้ๆวัดสนามชัยนะคะ โดยครั้งนี้นะคะมีคนจุดประทัดแล้วเอาไปแขวนไว้ที่ไอ้ไข่นะคะนี่เลยนะคะ ก็มีดังนี้นะคะนี่เลย เลข86นะคะแล้วก็698นะคะดูแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะส่วนเลขธูปนะคะต่างคนต่างขอต่างคนต่างไปจุดเขามีที่วางให้นะคะเลขเยอะไปหมดท่านอาจจะชอบหยิบตัวเลขใดตัวเลขหนึ่งขึ้นมาก็ได้นะคะ นี่เลยนะคะแล้วแต่ดวงของใครดวงของมันนะคะนี่เลยนะคะ เลขเด็ดไอ้ไข่วัดสนามชัยนะคะ อย่างไรก็ดีนะคะสำหรับรูปปั้นไอ้ไข่หรือตาไข่ที่วัดสนามชัยนะคะ พระอาจารย์สมหวังนะคะรักษาการเจ้าอาวาสวัดสนามชัยนะคะ ได้นำมวลสารมาจากกระถางธูป รูปปั้นไอ้ไข่ที่วัดเจดีย์นะคะนครศรีธรรมราชมาหล่อรูปปั้นไอ้ไข่ ที่วัดสนามชัยนะคะ หลังจากได้อัญเชิญมาถึงวัดก็ได้แสดงปาฏิหาริย์ปรากฏกายให้ เห็นอยู่ที่เจดีย์สีทองอย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะคะด้านหลังรูปปั้นไอ้ไข่นะคะยามค่ำคืนแล้วก็มีคนมาถ่ายรูปติดวิญญาณนะคะ สร้างความฮือฮามาแล้วนะคะคาดว่าเป็นรูปไอ้ไข่นะคะหลังจากนั้นนะคะ ไอ้ไข่ที่วัดสนามชัยนี่ก็ เป็นหนึ่งเป้าหมายที่บรรดาคอหวยจะต้องมากราบไหว้ขอโชคขอลาภขอได้ไหว้รับนะคะ นี่เลยนะคะก็ขอให้ทุกท่านได้ขอให้ทุกท่านเฮงนะคะสวัสดีค่ะ